สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะกับช่อง KYOTO STUDIO วันนี้เกียวโตก็จะมาสปอยซีรีส์จีนเรื่องปิงรักเกียวตัวแสบในตอนที่ หนึ่งถึงหก ให้ทุกคนฟังกันนะคะพร้อมแล้วเราไปรับฟังการสปอยกันได้เลยค่ะเหยียนเฟยนางเอกของเรื่องเธอสืบต่อกิจการโรงละครเก่าซึ่งไร้จิตวิญญาณที่พ่อแม่ของเธอทิ้งเอาไว้แล้ววันหนึ่งเธอได้บังเอิญพบกับเตี้ยจือพระเอกของเรื่องเพื่อที่จะดูแลโรงละครแห่งนี้เธอจึงพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้รับการช่วยเหลือจากพระเอกแต่ในขณะเดียวกันนั้นความรักของทั้งสองคนก็เริ่มก่อตัวขึ้นเปิดเรื่องมาที่นางเอกของเรื่องกำลังเย้ายวนเท่าแก่ทำเอาพวกเขาใจสั่นระทึกที่จะได้มีเมียเด็กนางเอกถามว่าเธอติดหนี้พวกเขาเท่าไหร่เธอบอกเท่าแก่ทุกคนอย่าเพิ่งใจร้อนเธอจะต้องใช้หนี้คืนให้ทุกคนอย่างแน่นอนแต่เท่าแก่ก็รีบบอกนางเอกอย่ามาลูกไม้รีบใช้เงินคืนมานางเอกจึงอ่อยให้พวกเขารอเธอเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนพวกเขาให้นางเอกเปลี่ยนตรงนี้นางเอกก็ยั่วพวกเขาทำเอาเท่าแก่แต่ละคนถึงกับกลืนน้ำลายแต่แล้วนางเอกก็รีบวิ่งหนีออกไปพระเอกที่นั่งอยู่ในรถก็กำลังตามหาผู้หญิงคนหนึ่งในจังหวะนั้นเองเขาก็เห็นนางเอกสวมกำไลเหมือนผู้หญิงที่เขาตามหาอยู่เธอขอพระเอกหลบในรถพระเอกก็ยอมให้เธอเข้ามาหลบและพวกเท่าแก่ก็ตามออกมาเธอจึงรีบจับมือพระเอกมาบังหน้าเธอไว้แต่แล้วนางเอกก็บอกฉันขอยืมคุณหน่อยนะแล้วเธอก็ดึงพระเอกมาจูบทำให้พวกเขาทั้งคู่ได้ฟินกันอยู่พักใหญ่ก่อนที่ลูกน้องจะเดินเลยไปนางเอกจึงรีบขอบคุณพระเอกถ้ามีโอกาสก็มาที่โรงละครนะเธอจะขอบคุณเขาด้วยตัวเองเมื่อนางเอกเดินไปก็ทำให้พระเอกคิดถึงเรื่องราวตอนเด็กตอนนั้นเขาและนางเอกถูกจับขังไว้ด้วยกันและพระเอกได้มอบกำไลเป็นของขวัญวันเกิดให้นางเอกแต่แล้วนางเอกก็โดนลูกน้องของเท่าแก่จับตัวขึ้นรถไปพระเอกจึงรีบตามมาช่วยประธานจึงถามนางเอกว่าท่านหนีทำไมนางเอกก็อ่อยพี่ชงคะแต่เขาก็รู้ทันนางเอกไม่ต้องมาออนรีบคืนเงินมานางเอกเลยรีบคืนเงินที่มีอยู่ให้เขาไปก่อนที่เหลือเธอจะทยอยคืนให้แต่พอลูกน้องกดดูก็กลับมีแค่สองพันทำให้ประธานชงโกรธมากที่นางเอกกำลังมาล้อเล่นกับเขาจึงเดินเข้ามาจัดการต่อจากนั้นก็บอกว่าถ้าเธอไม่มีเงินให้ยังไงคืนนี้เธอนอนกับฉันสักคืนดอกเบี้ยฉันจะไม่เอาเธอจะว่ายังไงล่ะนางเอกก็ตอบตกลงแต่เธอต้องการเงินหนึ่งล้านทำให้ประธานชงโมโหจึงตบหน้านางเอกที่กล้ามามีเงื่อนไขกับเขานางเอกได้จังหวะก็สู้เขากลับแล้วพระเอกก็เดินมาช่วยนางเอกเอาไว้เมื่อประธานชงเห็นพระเอกก็รีบขอโทษเพราะฐานะของเขาคือคุณชายสามแห่งเมืองเกิ้งเฉิงพระเอกบอกกับนางเอกถ้าเขาอยู่ตรงนี้ไม่มีใครกล้าทำร้ายเธอหรอกวางใจเถอะพระเอกขอให้นางเอกไปกับเขาเขามีเรื่องจะถามนางเอกแปลกใจทำไมเขาถึงมีเรื่องถามเธอเยอะจังหรือว่าเขาคือเจ้าหนี้ตัวจริงจึงคิดจะอ่อยพระเอกเพื่อเอาตัวรอดเธอเลยเข้ามายั่วยวนตอนที่พระเอกกำลังแต่งตัวอยู่จากนั้นก็เข้ามากอดและจับมือพระเอกเธอตั้งใจมาขอบคุณเขาพระเอกกระชากมือนางเอกและถามกำไลอันนี้เธอเอามาจากไหน นางเอกย้อนคุณชายสามสนใจกำไลวงนี้มากหรอคะพระเอกพูดแค่ถามเฉยๆระหว่างนั้นนางเอกก็ยั่วว่ากำไลนี้เป็นของล้ำค่าที่บ้านของฉันยังมีอีกเยอะฉันจะขายให้คุณพระเอกคิดว่านางเอกคงไม่ใช่ผู้หญิงคนที่เขาเจอตอนเด็กเลยขอซื้อกำไลต่อนางเอกก็ยังยั่วกำไลนี้มีค่าเท่าไหร่เองคุณจะสนใจกำไลมากกว่าฉันอีกหรอคะพระเอกจึงบุกไปหานางเอกและจับเธอลงเตียงและบอกกับนางเอกให้ยังพูดว่ากำไลนี้เป็นของเก่าอีกแล้วก็ผมจะทำให้คุณเดินกลับบ้านไม่ไหวเชียวละแล้วสายตาพวกเขาก็ป้ากันเข้าอย่างจังแล้วนางเอกก็ลูบไล้พระเอกคุณชายสามคะอย่าดุสิก่อนที่เลขาพระเอกจะเข้ามาขัดจังหวะพระเอกก็ยังคิดไม่ตกถึงเรื่องราวในอดีตเลขาจึงเข้ามาบอกว่าข้อมูลที่เขาได้มาคงไม่มีอะไรผิดพลาดนะเพราะเฒ่าแก่โรงละครซึมเศร้าจนเสียชีวิตหลังลูกสาวถูกลักพาตัวแล้วก็ทิ้งลูกสาวเอาไว้คนเดียวที่โรงละครนางเอกก็กำลังเครียดเพราะตระกูลชวีจะคิดค่าเช่าเพิ่มทำให้นางเอกอยากรู้ว่าเขาเป็นใครกันที่ทำให้โรงละครของเธอติดหนี้ก้อนโตขนาดนี้ในงานปาร์ตี้ของตระกูลชวีประธานสวีกำลังสวีทหวานกับสาวอยู่นางเอกก็แกล้งเข้ามาอ่อยและอ้างว่าเธอเมามากเกินไปประธานสนใจนางเอกจึงรีบพาเธอไปพบคนคนหนึ่งเมื่อนางเอกเห็นว่าคนคนนั้นคือพระเอกก็ถึงกับทำตัวไม่ถูกเขาเสนอของขวัญให้พระเอกแต่พระเอกก็ไม่ชอบบอกว่าชอบกำไลของนางเอกประธานสวีจึงขอกำไลเมื่อนางเอกไม่ให้ก็จะตบพระเอกเลยรีบห้ามกำไลวงนี้ถึงแม้จะเป็นของดีแต่ถ้าคนที่สวมใส่จิตใจไม่บริสุทธิ์หลอกลวงคนอื่นไปทั่วคงหมดคุณค่าไปนานแล้วคุณไม่ต้องมามองผมแบบนี้แม้แต่ศักดิ์ศรีคุณก็ไม่เอาผมไม่เข้าใจเลยจริงๆนางเอกบอกแน่นอนว่าเขาไม่เข้าใจเพราะเธอกับเขาเดิมทีก็มาจากคนละโลกกันอยู่แล้วคุณถือสิทธิ์อะไรมาสั่งสอนฉันพระเอกอธิบายกำไลวงนี้สำคัญกับผมมากผมแค่หวังว่าคนที่สวมใส่มันจะไม่ใช่คนอย่างคุณนางเอกร้องไห้เดินออกมาหาพระเอกคุณมีชีวิตที่สูงส่งมาตั้งแต่เด็กคนที่มีชีวิตสูงส่งมาตั้งแต่เด็กอย่างเขาแน่นอนว่ามีศักดิ์ศรีได้แต่ฉันจะมีศักดิ์ศรีไม่ได้ถ้าฉันมีศักดิ์ศรีหลายคนที่โรงละครต้องหิวตายเพราะสูญเสียความหวังที่ฉันต้องการคือคิดหาทุกวิธีเพื่อให้มีชีวิตต่อไปให้โรงละครของฉันอยู่ได้วันต่อมาพระเอกก็ส่งเลขามาหานางเอกและมอบเงินหนึ่งล้านให้กับเธอและบอกถ้ามีเรื่องอะไรก็ติดต่อหาพระเอกได้พระเอกถามเลขาว่านางเอกยังร้องไห้อยู่ไหมเลขาก็รายงานว่าเธอไม่ร้องแล้วเธอดีใจมากและร้องเพลงด้วยทำเอาพระเอกยิ้มกรุ้มกริ่มที่โรงละครสวีขายก็มาหานางเอกแต่เธอกลัวเขาจะมาทวงหนี้เลยรีบวิ่งหนีไปแต่แล้วนางเอกก็สะดุดสวีขายจึงเข้ามารับตัวนางเอกไว้ทำให้สายตาทั้งคู่ได้ป้ากันทั้งคู่มองหน้ากันสักพักเมื่อนางเอกรู้ว่าเขาไม่ได้มาทวงหนี้ก็สบายใจ เขามาสมัครเป็นนักแสดงนางเอกก็งงไม่คิดว่าตระกูลสวีจะมีคนดีๆแบบนี้นางเอกเลยให้เขาพาเธอไปกินข้าวแต่แล้วนางเอกก็มาเจอกับพระเอกอีกบรรยากาศระหว่างพวกเขาทั้งสี่คนก็ดูอึดอัดน่าดู นางเอกจึงจะรีบไปจากที่นี่พระเอกจึงรีบทำนางเอกครั้งนี้ก็ถูกใจผู้ชายจากตระกูลสวีอีกแล้วหรอนางเอกเลยตอบพระเอกเธอแค่มาหลอกกินข้าวฟรีเท่านั้นทำให้คู่มั่นพระเอกคิดจะจัดการพระเอกแก้ตัวแทนว่าไม่เป็นไรถึงแม้นางเอกจะชอบจับผู้ชายรวยๆแต่เธอก็จะยังเปิดเผยเมื่อพระเอกออกไปสวีเหมิงก็บอกว่าเธอเป็นพี่สาวของสวีข่ายเพราะฉะนั้นเธอจะหาเรื่องเขาไม่ได้เด็ดขาดและคุณชายสามก็เป็นของฉันเธอกล้าแย่งหรอนางเอกเลยเอาตัวรอดทุกคนเป็นของคุณหมดเลยเมื่อนางเอกจะลุกออกไปเธอก็แกล้งเดินชนนางเอกจนสะดุดล้มสวีข่ายจึงเข้ามาช่วยนางเอกไว้แต่พอพี่สาวดุก็กลัวจนวิ่งหนีไปนางเอกให้เธอชดใช้ด้วยเงินแต่เธอกลับเหยียบมือของนางเอกและเอาเงินปิดปากเธอแถมยังขู่นางเอกถ้ากล้าบอกพระเอกแล้วก็เธอจะปิดโรงละครของนางเอกซะเมื่อพระเอกมาคู่มันก็แกล้งบอกว่าเธอช่วยนางเอกเอาไว้นางเอกก็โกรธมากจึงแกล้งเวียนหัวและล้มใส่พระเอกจากนั้นก็เข้าไปจูบทำเอาพระเอกพูดคราวหน้าถ้าจะจูบก็บอกก่อนได้ไหมสองครั้งแล้วนะคู่มันไม่พอใจฉันจะพาคุณไปทำความสะอาดเพราะถูกผู้หญิงสกปรกแบบนี้จูบจะเป็นโรคเอานะนางเอกรีบกอดพระเอกและขอโทษแต่เธอชอบจูบเขาเพราะมีความสุขมากคู่มันจึงเข้ามาจะตบพระเอกก็รีบห้ามนางเอกก็สตอถ้าฉันทำอะไรไม่ถูกก็เข้ามาตบฉันได้คู่มันจึงเข้ามากระชากไหล่นางเอกก็อ้อนพระเอกว่าเธอเจ็บมากขาก็เจ็บคู่มันก็ด่าว่านางเอกสตอเบแหลพระเอกจึงพานางเอกไปหาหมอเมื่อคู่มันออกไปพระเอกก็แซวอารมณ์ดีแล้วหรอแต่ข้างนอกก็มีคนรอทำข่าวพระเอกอยู่นางเอกจึงอธิบายว่าเมื่อกี้ฉันแค่แกล้งใครคนหนึ่งในร้านอาหารพระเอกถามนางเอกว่าทำไมถึงไปอยู่กับสวีขายไม่รู้หรอว่าเขาเป็นคนในตระกูลสวีนางเอกก็ตอบก็แค่อยากได้เงินมาใช้น่ะพระเอกอยากให้นางเอกพูดให้ดีๆหน่อยนางเอกก็ตอบว่าพระเอกสั่งสอนเธออีกแล้วเธอคิดว่าโรงละครของเธอขาดเด็กหนุ่มไร้เดียงสาแบบเขาน่ะคนดูจำนวนมากชอบคนแบบเขาพระเอกถามโรงละครสภาพแบบนั้นแล้วทำไมถึงยังดึงดันทำต่อไปอีกคุณไม่คิดว่าเสียเวลาหรอนายเอกจึงบอกนักแสดงเคยบอกไว้ว่าพวกเราไม่ได้อยู่บนเวทีที่พวกเราเลือกเองและไม่ได้บทละครที่พวกเราเลือกด้วยซ้ำชีวิตนี้ของพวกเราความจริงมีหลายอย่างที่พวกเราตัดสินใจเองไม่ได้อย่างเช่นชาติกำเนิดของเราหลายครั้งที่เราอิจฉาบทละครของคนอื่นแต่ความจริงก็ไม่มีบทละครบทไหนที่น่าอิจฉาคนมีแค่สองทางเลือกแค่เลือกแสดงอีกทางก็คือแสดงบทนั้นให้ออกมาดีแต่ก็ช่างมันเถอะคุยกับเศรษฐีอย่างคุณก็คงไม่เข้าใจหรอกแล้วก็มีนักข่าวถ่ายรูปเอาไว้เมื่อคู่มั่นเห็นก็ไม่พอใจมากน้องชายมาหาเธอก็ไม่อยากเจอความจริงที่สวีขายตามหานางเอกก็เพราะเขาก็คือเด็กผู้ชายอีกคนที่ถูกจับตัวไปพร้อมนางเอกและพระเอกเหมือนกันที่โรงละครระหว่างที่นักแสดงฝึกซ้อมแต่นางเอกกลับใจลอยหาพระเอกไม่รู้ตัวจนสวีขายน้อยใจที่นางเอกไม่สนใจนางเอกจึงไปสอนเขาด้วยตัวเองเธอสอนให้เขาแสดงอารมณ์ทางร่างกายแต่สวีขายก็สั่นหนักมากจนนางเอกกังวลแบบนี้โรงละครคงไม่รอดแน่แล้วก็มีผู้กำกับสนใจนางเอกแต่เป็นฉากที่มีการบังคับขืนใจ นางเอกก็ฝืนใจทำเพื่อโรงละครแต่แล้วเธอก็โดนผู้ชายเล่นฉากตบเพราะเป็นคำสั่งของคู่มั่นพระเอกเธอก็อดทนผู้กำกับขอให้นางเอกเล่นใหม่เพราะมันห่วยแตกมากจากนั้นก็ขอให้นางเอกออกไปเพราะเธอไม่มีพรสวรรค์ในการแสดงนางเอกบอกเธอคิดว่าตอนจบควรเพิ่มบทอีกหน่อยแล้วสาดน้ำใส่ผู้กำกับนักแสดงจึงมากันนางเอกไม่ให้ออกไปเธอต้องขอโทษผู้กำกับก่อนผู้กำกับจะทำลายโรงละครของนางเอกแต่เธอก็ไม่สนใจ คู่มั่นพระเอกให้เขาโพสต์คลิปนางเอกลงอินเทอร์เน็ตเมื่อนางเอกกลับมาทุกคนก็โกรธมากที่นางเอกไปทดสอบหน้ากล้องแบบนั้นคนดูมาขอค่าตั๋วคืนเพราะแบนนางเอกเธอจะรับผิดชอบยังไงพวกเขาเรียกร้องให้ชดใช้เงินทำให้นางเอกร้องไห้ด้วยความเครียดและคิดถึงที่พระเอกบอกว่าเขาจะมาช่วยเธออีกไหมแต่คนที่มาช่วยก็คือสวีขายเขาอธิบายให้ทุกคนว่าที่นางเอกทำลงไปก็เพื่อนักแสดงนางเอกจึงมาขอร้องทุกคนและขอโทษสวีไข่ปลอบใจไม่ให้นางเอกเศร้าเขาจะช่วยเอารูปพวกนั้นออกไปเองแต่นางเอกก็ไม่ได้เศร้าเพราะเรื่องนั้นเธอทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อลงละครไปมากถึงยืนหยัดมาได้ไม่นึกว่าพวกเขาจะทำแบบนี้ไม่รู้จริงๆว่าควรยืนหยัดทำต่อไปดีไหมสวีไข่เลยบอกไม่อยากทำก็ไม่เป็นไรนางเอกเศร้านายจะเลี้ยงฉันหรอสวีไข่ก็บอกว่าเขาจะดูแลนางเอกเองและถามนางเอกว่าตอนเด็กเธอเคยถูกลักพาตัวบ้างหรือเปล่าแต่นางเอกก็ไม่ตอบและเดินหนีไปเลขาบอกกับพระเอกว่าเรื่องตอนนั้นทำให้นางเอกเครียดมากและมีผลกระทบทางจิตใจและร่างกายเธอเกิดโรคเครียดเฉียบพลันพระเอกจึงจัดการหาที่อยู่ของผู้กำกับและมาจัดการยกเลิกสัญญาทั้งหมดที่บริษัทมีต่อเขาจากนั้นก็แจ้งข้อหาผู้กำกับคุกคามนักแสดงหญิงเพื่อให้เขาสำนึกผิดในคุกพระเอกส่งข้อความให้นางเอกไปหาเขาที่บ้านนางเอกก็สงสัยทำไมถึงให้เธอมาหาแต่หน้าพระเอกก็ซีดเป็นไก่ต้มพระเอกบอกเขาอยากคุยกับนางเอกเรื่องคู่มั่นนางเอกก็รีบบอกว่าเธอเข้าใจที่เขามีคู่มั่นอยู่แล้วพระเอกรีบอธิบายทางบ้านเป็นคนจัดการเขาไม่รู้เรื่องนางเอกแกล้งถามคุณมาอธิบายฉันฟังทำไมพระเอกแกล้งไอแล้วเข้าไปซบนางเอกแค่อยากให้คุณรู้เอาไว้นางเอกกังวลพระเอกเป็นอะไรหรือเปล่าเขาก็บอกว่าตัวเองไหวนางเอกเห็นพระเอกตัวร้อนมากก็เป็นห่วงนี่นายมีแพทย์ส่วนตัวหรือเปล่าพระเอกออนคุณก็เป็นแพทย์ส่วนตัวของผมไงนางเอกเข้าไปทับบนตัวพระเอกป่วยแล้วยังปากเก่งอีกนะนางเอกดูแลพระเอกจนเผลอหลับไปพอพระเอกเข้ามาเห็นนางเอกไม่อยากมีเรื่องกับพ่อพระเอกเลยแกล้งเล่นละครหาว่าพระเอกหลอกเธอมีคู่มั่นอยู่แล้วทำไมถึงยังไม่บอกคุณสัญญาว่าจะรักฉันแค่คนเดียวจากนั้นก็ขอให้พ่อพระเอกให้ความเป็นธรรมกับเธอนางเอกเดินออกมาก็รีบขอโทษที่เธอทำแบบนั้นกับพระเอกถ้าโมโหก็ด่าเธอได้เธอจะไม่เถียงเด็ดขาดพระเอกจึงลูบหัวนางเอกด้วยความเอ็นดูนางเอกถามนี่คุณอายุเท่าไหร่พระเอกก็บอกว่าสามสิบเจ็ดนางเอกพูดงั้นก็ดีเลยนี่ก็เป็นวัยที่คุณแต่งงานได้แล้วอยู่กับคู่มั่นให้ดีๆนะคะแล้วคิดจะชิงพระเอกคว้ามือนางเอกไว้ไม่มีทางหรอกนางเอกจับเสื้อพระเอกฉันบอกแล้วไงแต่ฉันไม่กลัวปัญหาพักผ่อนเยอะๆนะคะเลขาเข้ามารายงานพระเอกว่าโรงละครของนางเอกขาดทุนมาอย่างยาวนานพระเอกจึงให้เลขาจัดการช่วยนางเอกให้เรียบร้อยนางเอกไม่เจอกับคู่มั่นพระเอกเธอก็ตอบว่านางเอกตอนแรกคิดว่านางเอกกับพระเอกเป็นแค่เรื่องชั่วคราวเท่านั้นไม่คิดว่าไก่ป่าอย่างนางเอกจะกลายเป็นหงส์เธอไม่เห็นฉันอยู่ในสายตาจริงๆใช่ไหม นางเอกพูดถ้าคุณไม่ได้ใช้ท่าทางสูงส่งแบบนี้พูดกับฉันบางทีฉันอาจจะสละให้คุณก็ได้คู่มั่นถามเธอคู่ควรหรอนางเอกก็บอกไม่สละแล้วกันวันต่อมาเธอก็โดนแฟนคลับมาหาเรื่องที่โรงละครนางเอกจึงใช้แผนสู้กลับคู่มั่นทำเอาคู่มั่นแค้นหนักกว่าเดิมพระเอกมาหานางเอกเธอก็กังวลว่าคู่มั่นพระเอกจะตามมาพระเอกบอกว่าเขาคิดถึงนางเอกนางเอกขอให้เขาเลิกพูดเรื่องไร้สาระพวกนี้เธอต้องจ่ายเงินไปไม่น้อยถึงจะหยุดเรื่องคู่มั่นไว้ได้คุณจะชดเชยให้ฉันยังไงพระเอกเลยเข้าไปจูบนางเอกอย่างอ่อนโยนพระเอกมากินข้าวกับคู่มั่นเขาก็ขอลงไปหานางเอกทำให้คู่มั่นไม่พอใจที่พระเอกคิดถึงนางเอกและกำไลนั้นส่วนนางเอกก็บอกสวีขายวันนี้ห้ามไม่พอใจเธอเด็ดขาดเพราะเขาขอเลี้ยงข้าวเธอเองจากนั้นนางเอกก็โดนรถเฉี่ยวซึ่งคู่มั่นก็ตั้งใจขับรถเฉี่ยวนางเอกพระเอกจึงรีบลงมาดูว่านางเอกเจ็บตรงไหนหรือเปล่าแต่คู่มั่นก็พูดแผลแค่นั้นคงไม่เป็นไรมั้งอีกอย่างเหมือนฉันไม่ได้ชนโดนนะนางเอกคิดแผนบางอย่างได้จึงตั้งใจเรียกเงินจากคู่มั่นเพื่อเอาไปแก้ปัญหาโรงละครเลยแกล้งเจ็บขาหนักมากคนรวยอย่างพวกคุณชนคนอื่นแล้วอวดดีไม่คิดจะรับผิดชอบเชื่อไหมว่าฉันจะไปแฉคุณกับนักข่าวคู่มั่นขู่แฉกับนักข่าวงั้นหรอเธอคงไม่รู้สินะว่าฉันทำงานอะไรนางเอกบอกเธอไม่สนว่าคู่มั่นจะทำงานอะไรแต่คู่มั่นต้องรับผิดชอบเธอพระเอกเลยประคองนางเอกกลับบ้านพระเอกดูแลนางเอกอย่างดีหมอบอกว่านางเอกไม่ได้เป็นอะไรมากแต่เธอก็ยังคงบอกพระเอกว่าเธอปวดหัวเธอตัวเล็กแค่นี้ยังมีโรงละครต้องคอยดูแลถ้าเธอเป็นอะไรไปพวกเขาคงต้องตกงานกันหมดคุณว่าควรจะทำยังไงดีพระเอกถามแล้วนางเอกคิดว่ายังไงล่ะนางเอกบอกไม่ว่าด้วยน้ำใจหรือความเหมาะสมคุณก็ต้องเพิ่มเงินหน่อยไหมพระเอกเลยถามตอนเด็กนางเอกมีเพื่อนที่พิเศษมากไหมนางเอกไม่เข้าใจทำไมพระเอกถึงถามคำถามพวกนี้พระเอกแค่สงสัยเรื่องที่นางเอกเจอมานางเอกบอกว่าเธอไม่มีเพื่อนที่ไหนพระเอกไม่เชื่อจึงเข้าไปใกล้ๆนางเอกจากนั้นก็จับใบหน้าเธอมาใกล้ๆพระเอกให้นางเอกพักผ่อนลูกน้องนางเอกมารับแต่ก็มีนักข่าวมารอมากมายนายนางเอกจึงให้พาเธอหนีออกไปแต่พระเอกกับคู่มั่นก็เข้ามาก่อนคู่มั่นถามเตียงพระเอกคงหลับสบายดีใช่ไหมนางเอกก็ตอบว่าสบายดีจากนั้นก็ขอตัวกลับพระเอกให้นางเอกอยู่ต่อเพราะหมอใกล้มาแล้วนางเอกพูดไม่ต้องขนาดนั้นหรอกค่ะแค่เอาเงินให้เธอก็พอทำเอาพระเอกงงเขาสั่งห้ามไม่ให้นางเอกไปไหนทั้งนั้นคู่มั่นก็มาให้ข่าวกับทุกคนว่านางเอกแย่งพระเอกไปจากเธอนางเอกจึงมาดื่มหนักพระเอกขอโทษที่เขาสร้างปัญหาให้นางเอกอีกแล้วนางเอกบอกพระเอกตั้งแต่พ่อแม่ของเธอตายไปเธอก็ไม่มีความสุขแบบนี้มานานแล้วพระเอกเห็นนางเอกมีความสุขเขาเองก็มีเหมือนกันทำเอานางเอกบ่นสร้างเรื่องให้เธออีกแล้วนะยังจะกล้ามามีความสุขอีกพระเอกจึงเล่าว่าตระกูลของเขาก็มีศัตรูคนหนึ่งมาโดยตลอดนั่นจึงเป็นเหตุผลให้ตระกูลของเขาต้องเกี่ยวดองกับตระกูลสวีนางเอกจึงบอกกับพระเอกว่าเธอจะปกป้องเขาเองทำเอาพระเอกหัวเราะแล้วก็มีคนมาจ้างหมอที่ปรับฮวงจุ้ยช่วยจัดการกับตระกูลของพระเอกพระเอกเข้ามาดูแลนางเอกเป็นอย่างดีเอาชาร้อนมาให้ดื่มนางเอกขอพระเอกไม่ให้ไปหาคู่มั่นอีกพระเอกก็ยอมทำตามที่นางเอกบอกเธออยากให้เขาทำอะไรอีกผมจะทำให้คุณทุกอย่างนางเอกจึงเข้าไปจูบพระเอกเขาก็ไม่รอช้าจูบนางเอกบ้างแล้วจับเธอขึ้นเตียงทันที จากนั้นพวกเขาทั้งคู่ก็ featuring กันในที่สุดเช้าวันต่อมานางเอกก็รีบยกน้ำชาให้พ่อทำเอาพ่อสงสัยเมื่อคืนนางเอกนอนที่นี่หรอพระเอกก็ยอมรับแล้วเรื่องที่ควรจะเกิดก็เกิดขึ้นแล้วทำเอาพ่อบ่นที่ดูแลพระเอกไม่ได้เลยให้เขาไปจัดการถอนหมั้นกับคู่หมั้นเอาเองทำเอาทั้งคู่ดีใจสุดๆแล้วพระเอกก็มาถอนหมั้นทำเอาเธอเสียใจมากพระเอกอธิบายระหว่างเราไม่มีความรักมีแต่ผลประโยชน์เธอเลยถามงั้นต่อให้มีแค่ผลประโยชน์คุณก็ไม่สนใจหรอถึงเวลาพวกตระกูลจงออกมาคุณจะทำยังไงนายเอกช่วยคุณไม่ได้หรอกนะพระเอกก็บอกถึงตอนนั้นค่อยว่ากันทำเอาคู่มั่นแค้นมากเธอจึงพยายามฆ่าตัวตายด้านสวีขายก็ยังพยายามท่องบทละครอยู่ถึงแม้วันนี้เป็นวันหยุดเพราะเขาโดนพี่ชายบังคับไม่ให้ออกไปไหนและต้องทำให้นางเอกสูญเสียเพราะตอนนี้พี่สาวเขาเจ็บหนักมากพี่ชายยังนัดเพื่อนสนิทของนางเอกและขู่เรื่องที่เธอยืมเงินถ้าเธอไม่ทำตามจะโดนฆ่าเธอจึงต้องหาทางนัดนางเอกมาพบเขาซึ่งตอนนี้นางเอกก็เกิดปัญหาหนักเพราะหลังจากสวีขายมาลาออกนางเอกก็ยังไม่มีนักแสดงแทนเพื่อนสนิทได้โอกาสจึงบอกว่าสวีขายถูกจับขังไว้เพื่อให้นางเอกมาช่วยแต่แล้วพี่ชายก็พยายามเข้ามาจับมือนางเอกเธอเลยบอกให้เขาถอยห่างออกไปเขาไม่เข้าใจพระเอกมีอะไรดีกว่าเขามาอยู่กับเขาเถอะเขาจะดีกับเธอให้ผมอยู่เป็นเพื่อนเธอนะนางเอกก็ตอบว่าให้เขาไปส่องกระจกซะบ้างทำให้เขาคิดถึงสิ่งที่พี่สาวสั่งไว้ให้ทำให้นางเอกตายในระหว่างนั้นนางเอกก็พยายามติดต่อไปหาพระเอกแต่คนร้ายก็จับตัวเธอไปพระเอกจึงพยายามตามหานางเอกทันทีคู่มันจับตัวนางเอกมาและราดน้ำใส่หน้าเธอแถมยังต่อว่าเลิกสตอได้แล้วฉันยังไม่ได้ทรมานเธอเลยนางเอกก็หัวเราะเธอยอมรับในเรื่องการแสดงคุณมีพรสวรรค์มากกว่าฉันเธอจึงกระชากเสื้อนางเอกและบอกว่าอยากเห็นจังเลยว่าร่างกายนั้นพระเอกชอบตรงไหนถ้าโดนจัดหนักเข้าไปจะเป็นยังไงจากนั้นก็รีบบอกให้คนร้ายมาจัดการนางเอกแล้วก็มีคนมาเธอเลยให้ลูกน้องออกไปดูพระเอกและเลขาช่วยกันจัดการคนร้ายจากนั้นก็เข้ามาหาครูมันแต่เขาก็ไม่เจอนางเอกจึงรีบตามหาเธอเมื่อพระเอกเจอนางเอกก็รีบเข้าไปกอดด้วยความห่วงใยเธอร้องไห้ด้วยความเสียใจครูมันโดนจับตัวไปสอบสวนแต่เรื่องก็ยังไม่จบเพราะตระกูลจงจับสวีไข่มาเพื่อเป็นหมากตัวใหม่เพราะเขาก็มีส่วนช่วยพระเอกและทำให้พี่สาวตัวเองติดคุกเขาจึงเอาชีวิตของนางเอกมาขู่สวีไข่โดนจับตัวมาอีกครั้งนางเอกคอยดูแลพระเอกเป็นอย่างดีเมื่อมาหาที่ทำงานก็มีคนคอยเปิดปิดประตูให้พอรู้ว่าพวกเขาต้อง featuring กันเป็นแน่ทำเอานางเอกเศร้าที่พระเอกแผนสูงพระเอกแก้ตัวแค่อยากเล่นมายากลให้นางเอกดูหน่อยนะเพราะเขาไม่เจอหน้าเธอมาหลายวันแล้วเขาคิดถึงนางเอกถามพูดจริงหรือล้อเล่นพระเอกถามว่านางเอกเป็นยังไงบ้างเธอก็บอกว่าก็ปกติดีก็มีแต่สวีข่ายเธอติดต่อเขาไม่ได้เลยพระเอกบอกว่าเขาก็กำลังตามหาอยู่แต่ยังไม่เจอและไม่ได้ข่าวเลยเหมือนกันแต่เขาจะให้คนตามหาต่อไปนางเอกเป็นห่วงเธอได้ข่าวว่าตระกูลจงต้องทำลายพระเอกอยู่เขาไม่เป็นไรใช่ไหมพระเอกบอกว่าไม่เป็นไรเขาจัดการได้นางเอกก็เชื่อมั่นในตัวเขานางเอกมาเล่นเกมกับเลขาและพระเอกซึ่งนางเอกมาวินตลอดทำเอาเลขากับพระเอกหน่อยมากที่ไม่เคยชนะเลยแต่แล้วพระเอกก็ชนะบ้างทำเอาเลขาเหนื่อยใจพวกเขาทั้งคู่แกล้งเลขาอยู่ใช่ไหม ด้านตระกูลจงก็พยายามตามหาคนที่สนิทกับตระกูลของพระเอกเพื่อวางแผนให้พวกเขาขายหุ้นให้และช่วยจัดการพระเอกด้านพระเอกก็กำลังจ้องตาและส่งยิ้มหวานให้นางเอกจากนั้นก็ป้อนขนมให้กันอย่างมีความสุขพระเอกมาหาบริษัทคู่ค้าเขาก็ไม่เข้าใจภายในเวลาสามวันทำไมพวกเขาถึงทำให้บริษัทเสียหายไปได้เยอะขนาดนั้นพวกเขาจึงขอโทษพระเอกถามขอโทษแล้วมีประโยชน์หรอที่ขาดทุนไปพวกคุณจ่ายงั้นหรอพวกเขาเลยบอกพระเอกว่าต่อไปบริษัทของพระเอกเขาไม่ใช่เจ้านายอีกต่อไปแล้วนี่เป็นการตัดสินใจของบอร์ดผู้บริหารขอให้พระเอกลาออกด้วยเลขานัดพ่อพระเอกและบังคับให้พ่อพระเอกโอนหุ้นให้ประธานจงไม่อย่างนั้นพระเอกอาจจะไม่มีชีวิตรอดจนถึงวันพรุ่งนี้พอพระเอกบอกว่าทำแบบนี้มันผิดกฎหมายประธานจงจึงขู่ถ้าไปแจ้งความเขาสาบานได้เลยว่าพระเอกคงจะต้องตายด้วยฝีมือของเขาพอพระเอกถามว่าทำไมเลขาจึงอธิบายว่าตอนนี้พระเอกไม่มีใครแล้วต่อให้เขาต้องติดคุกตระกูลจงก็สั่งให้คนไปฆ่าพระเอกได้อยู่ดีพระเอกมาที่บริษัทตอนนี้พนักงานทุกคนก็กลายเป็นคนของประธานจงหมดแล้วเลขามารายงานพระเอกว่าตอนนี้หุ้นของบริษัทร่วงหนักมากนายเอกวิ่งมาหาเขาด้วยความเป็นห่วงพระเอกจึงขอให้เลขาพานายเอกกลับไปเพราะที่นี่ไม่ปลอดภัยตอนนี้คู่หมั้นของเขากลับมาแล้วและเธอเป็นพวกเดียวกับตระกูลจงเขากลัวว่านางเอกจะมีอันตรายนายเอกจึงขอให้พระเอกระวังตัวด้วยพระเอกขอแค่นางเอกปลอดภัยอันตรายทั้งหมดเขาจะเป็นคนรับไว้เองพระเอกมาเจอกับสวีขายก็ถามว่าเขาไปไหนมาสวีขายอ้างว่าเขาไปเที่ยวต่างเมืองมาพระเอกขอสวีขายถึงแม้ว่านางเอกจะเลือกเขาแต่เขาก็หวังว่าพวกเราสามคนจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปสวีขายพูดนางเอกก็เป็นของเขามาตลอดนะทำให้พระเอกถึงกับงงและชวนพระเอกไปหานางเอกแต่เขาก็สงสัยว่าทำไมสวีขายมีแผลที่หน้าแบบเดียวกับเลขาเลยเมื่อพระเอกเดินไปสวีขายก็แทงพระเอกเขาจึงต่อยสวีขายก้องลงกับพื้นและถามว่าตอนนี้เขาเป็นใครกันแน่จากนั้นเขาก็สลบไปประธานจงพาลูกน้องมาจับตัวพระเอกเพื่อถามว่าพระเอกยังจำได้หรือเปล่าที่ผ่านมาที่เคยไล่เขาออกจากเมืองถังเฉิงพระเอกนึกถึงเหตุการณ์ในอดีตที่เขาช่วยไม่ได้เพราะประธานจงทำผิดร้ายแรงพระเอกถามว่าคิดจะฆ่าเขาหรอแต่ประธานจงก็บอกว่าไม่เขาไม่อยากทำให้คนทั้งเมืองสนใจเรื่องของพระเอกหรอกพระเอกพูดฉลาดแล้วนี่ไม่โง่เหมือนเมื่อก่อนแล้วเขาตอบว่าพระเอกอย่ามาทำตัวสูงส่งและใช้ลูกน้องจัดการพระเอกส่วนนางเอกขณะที่นั่งอยู่กับเลขาเธอก็สงสัยว่าจะพาเธอไปไหนเพราะนี่ไม่ใช่ทางกลับบ้านเขาก็ได้แต่ยิ้มมุมปากพระเอกแม้จะเจ็บหนักแต่เขาก็พยายามต่อสู้กับทุกคนจนสุดท้ายพระเอกก็สลบไปแต่ประธานจงก็ยังคงตามหาพระเอกไม่เลิกเขาจะทำเหมือนที่พระเอกเคยทำกับเขาทุกอย่างแต่ไม่ต้องห่วงเขาจะไม่ไล่พระเอกออกจากเมืองหรอกส่วนนางเอกในขณะที่กำลังหนีเลขาตัวจริงก็กลับมาช่วยจัดการและต่อยเลขาตัวปลอมที่กล้าเลียนแบบหน้าตาเขาและยังตีหัวเขาอีกเมื่อนางเอกรู้ก็เป็นห่วงพระเอกมากแต่เลขาบอกว่าตอนนี้ปัญหาคือไม่มีคนของเราเลยที่ตระกูลนางเอกบอกเธอมีคนจากนั้นก็พาเลขาไป นายเอกแจ้งตำรวจและพาคนมาจัดการจนช่วยพระเอกไว้ได้สำเร็จหลังจากช่วยพระเอกได้เธอก็พาพระเอกมาทานอาหารนายเอกไม่อยากเชื่อว่าพระเอกก็ชอบกินอาหารข้างทางเหมือนกันแถมยังเป็นร้านที่เธอชอบกินตอนเด็กอีกด้วยเพราะแม่เธอชอบพามาบ่อยๆจนแม่ค้าเข้ามาถามนี่แฟนเธอใช่ไหมหน้าตาดีใช้ได้เลยนะนายเอกเลยกระซิบบอกนี่คือตู้ เอ ที เอ็ม ของเธอแม่ค้าให้พระเอกกินเยอะๆพระเอกบอกวันนี้อาหารที่เหลือเขาจะเหมาหมดเลยแม่ค้าแซวกินอาหารต่อไปเถอะพโยงเธอจะไปทำงานก่อนนางเอกหัวเราะนี่คงเป็นครั้งแรกสินะที่มีคนเรียกคุณแบบนี้พระเอกแซวคุณหัวเราะและดูมีความสุขนะนายเอกคิดในใจเธอมีความสุขเพราะพระเอกอยู่ด้วยนายเอกถามประธานจงเข้าคุกไปแล้วเขาไม่ยอมบอกที่อยู่ของสวีข่ายหรอพระเอกจึงต้องบอกความจริงกับนางเอกว่าตอนที่เขาไปพบสวีข่ายเขาก็แทบไม่ไหวแล้วนางเอกไม่เข้าใจมันหมายความว่ายังไงพระเอกเลยเล่าสิ่งเดียวที่สวีข่ายต้องการก็คือร้องเพลงวันเกิดให้นางเอกฟังเมื่อนางเอกรู้เธอก็เดินออกไปเธอเศร้ามากอีกไม่กี่วันก็ถึงวันเกิดของเธอแล้วทำไมเขาถึงด่วนจากไปแบบนี้เธออยากให้พวกเราใช้ชีวิตด้วยกันเหมือนตอนเด็กๆแก้ปัญหาด้วยกันเผชิญหน้าสิ่งที่น่ากลัวด้วยกันนายเอกคิดถึงเหตุการณ์ในอดีตก็เศร้าที่เขาไม่รักษาสัญญายังไม่ได้ร้องเพลงให้เธอฟังเลยพระเอกเดินมาบอกกับนางเอกไม่ว่ายังไงเขาก็อยู่เคียงข้างเธอเสมอและจะร้องเพลงวันเกิดให้เธอฟังเยอะๆจากนั้นพระเอกก็พานางเอกขี่หลังไปนางเอกก็ไม่ยอมพระเอกบ่นอย่าเป็นเด็กดื้อสิรู้ไหมว่าเด็กดื้อต้องโดนอะไรเขาสัญญาว่าจะอยู่เป็นเพื่อนนางเอกและโรงละครตลอดไปตอนนี้พระเอกมาช่วยนางเอกฟื้นฟูโรงละครซึ่งก็ได้ผลตอบรับดีมากต้องเปิดการแสดงหลายรอบและรอบสุดท้ายก็คือวันพรุ่งนี้เพราะว่าเป็นวันเกิดของนางเอกถึงแม้เขาจะไม่อยู่แล้วแต่นางเอกก็อยากมอบความพยายามทั้งหมดนี้เป็นของขวัญให้เขาแล้วการแสดงละครรอบสุดท้ายก็จบลงพระเอกเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ให้นางเอกสัญญาของหิ่งห้อยจากนั้นก็มีไฟเล็กๆทุกดวงส่องประกายอย่างสวยงามพระเอกคุกเข่าลงและขอนางเอกแต่งงานนี่เป็นครั้งที่สองที่เขามอบของขวัญให้เธอในวันเกิดและคิดถึงเหตุการณ์ที่พวกเขาฝ่าฟันกันมาไม่ว่าจะร้ายหรือดีพระเอกกับนางเอกก็อยู่เคียงข้างกันเสมอนายจึงตกลงแต่งงานกับเขาก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องปิ๊งรักเก้ตัวแสบถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เกียวโตด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ